คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้กลับมากันอีกครั้งนะผมกับเกม เอเลี่ยน Hunter นะครับวันนี้เรามี point นะผมเริ่มต้นกันนะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย point เนาะ ไปทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลยครับ มาขอเริ่มที่หกก่อนแล้วกันนะครับผม มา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  เฮ้ยวันนี้ยิงธรรมดาดีอยู่เนี่ยไม่ในวันนี้ต้องลองดูยิงบอสดูก่อนนะผมว่าวันนี้บอสจริงดีด้วยหรือเปล่านะ แต่ธรรมดาก็พอใช้ได้พอใช้ได้ยิงธรรมดาวันนี้พอใช้ได้แต่ตอนนี้อ่ะข้อพิเศษครับผมก็เหมือนเดิมนั่นคือผมไม่ยิงข้อพิเศษนะครับเพราะนั้นผมขอปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคมาดูกันเลยครับ มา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  โอเคหมีมาสวย โอเคสิงโตก็มาด้วยครับอ่ะไอเดียนมาแล้วป่ะขอปรับสิบเลยแล้วกัน เอเดนเออได้อยู่แปดร้อยทำไงดีวะ มาไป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  โอเคไหนขอตัวนี้ดิ โอ้โหไม่ขึ้นเลยวะ เชี่ยวันนี้บอสแม่งไม่ได้แน่เลย อุ้ยมาว่ะทุกคนไอ้เชี่ยโอเคนึกว่าจะไม่มานะครับผมโอเคไปวิธีกรไททันในวันนี้ มาขอวงในนะไม่วงนอกนะไป หนึ่งผ่านสวยสองผ่าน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 เหมือนกันครับโอเค มาวงในสุดแล้ววงในสุดแล้วได้ที่หกร้อยโอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้ได้มาที่หกพันนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะจากวงล้อนะครับ มา ดูนะผมว่า hunter จะมีอะไรให้เราด้วยหรือเปล่านะครับ โอ้โหอุ้ยเอาว่ะได้อยู่ โอเคสวย มาสี่พันแปดเดี๋ยว เฮ้ยตอนนี้คือได้มาที่หนึ่งหมื่นนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะผมทุกคนในคลิปนี้นะ โอเคผมว่าน่าจะไม่แบบไม่ต้องเล่นต่อแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าชนะแล้วนะครับผมในคลิปนี้นะงั้นผมว่าผมขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับหลังจากอ่ะผมจะยิงไม่ให้ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นแล้วกันเผื่อมีอะไรเข้ามาอีกนะ แต่ดูทรงไม่น่ามีแล้ว โอเคยังมีเอเลี่ยนเข้ามาให้อยู่ อืมดูทรงไม่น่าจะมีอะไรแบบพีคๆแล้วล่ะทุกคนงั้นวันนี้ก็อ่ะเอาเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ได้มาที่หนึ่งหมื่นกับอีกสามร้อยนะผมซึ่งถือว่าโอเคมากแล้วทุกคนคลิปนี้งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย